เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้า
ลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลุงแนะนำพื้นที่โคกหนองนาลุงนี่กี่ไร่
ถ้ารวมตรงนี้ด้วยนะ7 ไร่เฉพาะด้านโน้นก็6 ไร่
เมื่อก่อนเป็นนา
เป็นนาล้วนเลย
ล้วนๆอ๋อครับ ก็เห็นบอกว่าให้เขาเช่า ทำไมถึงมาขุด
ใช่
โคกหนองนาล่ะครับ
คือปัญหาระหว่างคนเช่า คนเช่ากับคนรอบข้าง
อ๋อ
เขามีปัญหาเรื่อง น้ำผ่านที่ดิน
อืม ครับ
ก็เลยเขาก็เลยเลิกเช่า
เลิกเช่า แล้ว ทั้งทำไมถึงมาสนใจเรื่องโคกหนองนาล่ะครับคุณลุง
อ๋อก็ ยังไงพอดีคือไม่รู้จะทำอะไรนะ
อ่า
ก็ ไปเจอใน YouTube
อืม
ตอนแรกดู YouTube ดูไปเอ้ยสวยดีนี่
อ๋อ <laughs>
<laughs> สวยดี เราก็เลยพอดีที่ก็ไม่มีใครทำใช่ไหม
อ๋อ
ก็เลย ลองดูสิ <laughs> ตัดสินใจลองดูสิ
<laughs> ทั้งหมดเลย
แล้วก็อยากทำใช่ทั้งหมดเลย
7 ไร่นี่คือขุดโคกหนองนาหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วใครมาออกแบบให้
ออกแบบเองเลย
ออกแบบเอง
ก็ดูจาก YouTube นะดูจากรายการคุณเปียกด้วยนี่แหละ <laughs> ก็ดูมาเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย
เหรอ <laughs> อืม
เพราะปกติเราก็ยัง คือไม่เคยทำเกษตรไง
อ่า
ก็เลยก็ต้องดู
ครับ
หาความรู้จากพวกเนี้ย
อืม ดูแล้วก็ลงมือทำได้ไปอบรมไหมครับ
ยังไม่เคยไปอบรม
<laughs> ไม่เคยอบรมด้วย
แต่เคยไปที่ภูมิรักษ์อะ
เออ อ๋อ
ไปกับโอมอะไรเงี้ย
ครับผม แล้วเดี๋ยวให้ลุงพาเดินดูพื้นที่หน่อยเนาะการออกแบบของลุงดูยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหนะครับลุง
อ๋อตอนแรก คือลักษณะว่า ไอ้รอบๆเนี่ยมันมีพวก วัวควายเข้ามากวนอะไรเงี้ย
ครับ
กวนต้นไม้ก็เลยต้องหาทางทำไงจะไม่ให้กลัวก็ขุดร่อง
อืม
ทำ คันล้อมอ่ะขุดร่องลึกเพื่อไม่ให้ควายมันข้ามมา
อ๋อ ร่องก็คืออย่างที่เห็นซ้ายมือลุง
ใช่ใช่
เอาคันแดนอยู่ตรง
คันแดงก็อยู่โน่นตรงหลักรั้วนะ
ไหน ตรงหลักรั้ว
ใช่
ไอ้ตรงคันตรงเขตชนแดนเพื่อนเนี่ยลุงเว้นคันไว้กี่เมตร
หมายถึงว่า
เนี่ย จากเสาปูนอ่ะ มาเป็นถึงคลองเนี่ยประมาณ2 เมตรได้ไหม
ไม่ถึงเมตรกว่า
เมตรกว่า
เพราะว่าคันนั้นมันเล็กไง
อ๋อ
แต่ถ้าด้านโน้นจะคันใหญ่
ครับ เป้าหมายคือป้องกันวัวควาย โดยเอาคลองมาเป็นกันชน
ใช่
ครับ
แล้วก็ แต่ไฟมันไม่มีไฟพระ
ไฟไหม้ไม่มีมา
ไม่มีมา
มีแต่วัวควาย
ใช่
แต่ทีนี้คนเขาก็กลัวนะลุงว่า ถ้าขุดชิดไปอย่างเงี้ยมันจะถล่มไปถึงที่เขาเลยไง
อ๋อก็
ของลุงเจอไหม
ไม่เป็นเพราะว่ายากขึ้นแล้วตอนนี้ก็ เนี่ยก็อยู่เท่าเดิมเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่า พอฝนตกปุ๊บน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็มีคัน ร่องเล็กเนี่ย
ครับ
กั้นน้ำไว้ น้ำก็ไม่ลงไปพัง
ครับ หลังขุดที่เสร็จลุงทำอะไรบ้าง ในการรักษาไม่ให้ดินมันพัง
อ๋อก็
ปลูกตะไคร้ปลูกแฝก
ปลูกตะไคร้ใช่ปลูกตะไคร้นะ
อ๋อ
แนวตะไคร้
นี่ด้วยตะไคร้นี่ด้วยไหม
นี่ด้วย
ชุดนี้ด้วย
ชุดนี้ตลอดแนวเนี่ย
อ๋อครับแต่ดินมันทรายมากๆเลยนะลุงเนาะ
ทรายเลยแหละ
มันขุดเสร็จเนี่ยมีสไลด์เยอะไหม
ขุดเสร็จนี่พอเราทำร่องดักไว้ก่อนมันก็เลยไม่สไลด์
อ๋อครับ
ส่วนไหนที่มันล้นได้อะ ถ้าล้นร่องได้เมื่อไหร่ก็สไลด์เลย
อ๋อ แล้วลุงแนะนำหน่อยร่องจัดการยังไง นี่เหรอขุดร่องนี้
อ๋อ ใช่ร่องเนี้ยนะ
อ๋อ
มองไม่เห็นแล้วยากขึ้นแล้ว
ขุด ลึกไหมฮะ
<coughs> ขุดนี่ก็ใช้ แต่พอดี มันมีรถไถอยู่ใช้รถเป็นตัว
อืม
ไถไงไถเป็นร่องเลยแต่ขุดเองคงไม่ไหวอะยาว
ครับ ใช้รถไถดึงร่องแล้วเอาจอบมาแต่งไหมฮะ
ใช่แล้วก็เจาะมาแต่งเอา
อ๋อ
แต่งเพียงเล็กน้อยไม่
ครับผม
มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
อืม
แล้วก็อย่างทำได้ไวด้วยเพราะมันใช้รถ
ครับ อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นมาตรการแรกเลยนะลุงก่อนจะปลูกตะไคร้ปลูกแฝก
ใช่ ใช่ต้องกันดินพังไว้ก่อน
ต้องทำก็คือ
ทำเป็นร่อง
ขอบบ่อทุกขอบบ่อควรจะทำแบบนี้
ใช่ใช่ ยังไงถ้าน้ำมาก็ให้ดักไว้เอาร่องดักไว้ไง
ลองดักนี้ไว้นี่อันนี้ตรงนี้จะชัดนี่
ดัก ครับ พอดีไหม
ก็ประมาณสัก หนึ่งหน้าจอบ ได้ไหมลุง
กว่า
ตอนที่กว่าหนึ่งหน้าจอบ
เพราะว่าช่วงผ่านรถไถอ่ะ
ครับผม
มันก็จะลึกประมาณสัก30 เซนได้
อืม ครับ
แต่ตอนทำให้มันจะลึกกว่านี้ตอนนี้มันเริ่มตื้นแล้ว
มันสไลด์ลงไปบ้าง
ใช่ใช่ดินแถบข้างก็จะสไลด์ลง
ครับแต่ขอบบ่อตอนนี้ก็หญ้าอะไรตะไคร้ยึดหมดแล้วเนาะ
ยึดแล้วตอนนี้หญ้าขึ้นคุมแล้วก็ไม่ห่วงแล้ว
ครับผม
ทีนี้ก็เหลือห่วงอย่างเดียวตัดหญ้า <laughs> ไว้เหลือเกิน
ครับ ลุงทำคนเดียวเลยมีจ้างใครไหมฮะ
ไม่ได้จ้างเลยนะก็มี โอมครับ แล้วก็พักพวกนะครับช่วยกันห่มฟางตอนแรกเลย
อ๋อ ครับ
โอมก็มารู้จักตอนที่เริ่มทำ ก่อนหน้านั้น ไม่เจอเลย <laughs> รั้ว
รั้วติดกัน
กั้น <laughs> เพราะตอนหลังนี่ผมเอาไว้ต้นไม้ออกหมดไงก็
อ๋อ
ทีนี้ก็มองเห็นกันแล้วก็ออกไปมาหาสู่กันแล้ว
ครับผม มารู้จักกันเพราะว่ามาทำงานมาทำเกษตรเหมือนกัน
ใช่ใช่
ชอบเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่
นี่คงลุงก็ขุดตรงๆเลยนะคลองนี่
อันนี้ตรงเลยเพราะว่าที่บังคับ
อ๋อ
ที่ตรงนี้เราก็
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ถ้าขุดจะขุดโค้งก็เดี๋ยวมันแคบก็เดินไม่ได้ รถวิ่งไม่ได้ตอนแรกก็ตั้งใจให้รถวิ่งได้ด้วยไง
ครับ แล้วไอ้คลองนี่มีชานบ่อไหมลุงมีตะพักไหม
มี อ๋อก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ
อ่าฮะ
อันนั้นก็เป็นรูปตัววีเลย
อ๋อ
เป็นรูปตัววีลงไปก็มีจะพักแค่ช่วงบนนะ
อือฮึ
ช่วงที่เราปลูกตะไคร้กันนะฮะ
อ๋อ ถ้าไม่นับบ้านเก่าไม่นับบ้านที่มีอยู่แล้วก็คือแนว7 ไร่ก็คือมานี่เนาะลุง
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูตรงที่
เจ็ดไร่ก็ไปส่วนนู้นเลย
กว้างออกไปไปป่องกว้างตรง กลางๆเนี่ย
ใช่ใช่
โหแต่ว่าทั่วไปเห็นเขาขุดโคกหนองนาก็พวก คนละกลางๆคนเนาะ
<laughs>
แต่รุ่นคุณลุงนี่จะมีน้อยนะ ที่จะมาหันสนใจแนวเนี้ย
ก็ มันจะสายไปเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเรี่ยวแรงก็ลดลง
ไม่สายหรอก
<laughs>
<laughs> ตอนนี้60 กว่ายังฮะ
60 กว่าแล้ว
60 กว่า
มาทำหลังเกษียณนี่ช้าไปหน่อยผมว่าต้องไว้โอมนี่กำลังนะ
ยังทันอยู่ครับทำไปเรื่อยๆครับ
<laughs>
แล้วบ่อพวกบ่อบัวอะไรนี่คือบ่อเก่าไง
อันนี้เป็นบ่อเดิมเป็นที่เดิม
อ๋อ และถัดมาจากที่เดิมตรงนี้ก็จะเป็นนาเลยเนาะอดีตจะเป็นนา
ใช่เป็นนา เนี่ยช่วงแนวเดิมจะเป็นเงี้ยรั้
อืม
วจะเป็นเงี้ยเป็นกอไผ่อย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ
แต่ก่อนจะทึบกว่านี้
ครับ
แล้วตรงนี้ก็ทึบตลอดแนวคือมองไม่เห็นบ้านโอมเลยอะ
อืม
<laughs>
แล้วมีคนเขาบอกว่าเสียที่ไหมครับลุงมาทำแบบนี้
ฮะ ไม่รู้นะเพราะว่า แต่พูดกับตรงโดยตรงกับตัวเราไม่มีใครพูด แต่ชาวบ้านเขาอาจจะไปพูดเองเราไม่รู้อันนี้
แล้วคนในครอบครัวนะ
<laughs> คนไม่มีอะไรเลยเขาก็ คือก็เห็นด้วย
ครับผม
แต่นี่ว่าที่มันกว้างก็เลยแบบ ก็ต้องแยกกันดูแลอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างแม่บ้านเขา ก็มีพวกไม้ดอกไม้อะไรเขา
อืม
ทำอยู่
ของลุงก็จะอยู่ข้างหลังก็คือโคกหนองนาไปถึงนู่นเลยปะ
ใช่ ถึงถนนเลย
ถึงถนนนู่นด้วย
ใช่
แล้วก็อ้อมมานี่
ออกมาเนี่ยตามคันล้อมเนี่ยแล้วก็เลาะไปบ้านโอม
อ๋อมันก็ ครับ
ตามคันล้อมนี่แหละ
แล้ววางแผนยังไงอะลุงขุดปรับพื้นที่แล้วตรงไหนจะเป็นป่าตรงไหนเป็นนาเป็นไม้ผลอะไรยังไงลุงออกแบบไหม
อ๋อก็ อย่างส่วนที่มันต่ำอย่างนี้ก็วางแบบ ก็ทำนาแหละ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตามคันล้อมก็ จะปลูกไม้ใหญ่อะ
อ๋อ
อันนั้นก็ลงพวกทับทิมไปบ้างแล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีลงพวกอินทผลัมเป็นจุดไว้
อ๋อ แล้วป่าละ
ฮะ
ไม้ป่า
ไม้ป่าก็น่าจะเป็นด้านหน้านู้นนะ
ติดถนนนู่นนะ
ใช่ใช่ แต่นี่มันเป็นป่าเป็นไม้ธรรมชาติขึ้นอยู่
ครับ ไม้ท้องถิ่นเป็นไม้อะไรครับ
เป็นพวก อะไรล่ะกฐินลง กฐินเทพากฐินลงอะไรนะ
ครับ ตอนลุงจะขุดที่เนี่ยลุงก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตรงนี้เป็นดินทรายยังไง
รู้แล้วรู้แล้วใช่
รู้ อ๋อ
เพราะว่า
ถ้ามีพื้นที่ดินทรายแบบเนี้ยลุงในฐานะคนขุดมาก่อนลุงจะแนะนำเขายังไงบ้าง
อันดับแรกก็ต้องดู ป้องกันเกี่ยวเรื่องดินพังกันเลยแหละอันดับแรก
อืมครับ
แต่ของผมนี่ยังไม่ได้มองไปที่ต้นไม้ก่อนนะ
อ่า
เอาดิน ทำให้ไม่ให้ดินพังก่อนแล้วก็ปรับปรุงดินก่อน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดลงต้นไม้ไปแล้วน้ำท่วมมันก็ตายอยู่ดี
ครับผม
ไอ้ที่ปลูกไปก็เสียเปล่า
อืม
ก็เลยต้องดูศึกษาพื้นที่เราก่อนว่า สถานการณ์น้ำมันเป็นยังไง
อืม
ท่วมตรงไหนไม่ท่วม
ครับ
เพราะว่า จะแน่ใจเลยถึงจะลงต้นไม้
อืมครับ
ในอย่างตรงนี้ทำเสร็จแล้วมันก็พังเนี้ย
ลุงพาไปดูใกล้ๆแล้วเผื่อ คนมีที่ดินทรายจะได้ตระหนักให้ดี
เพราะว่าเราไม่รู้ปริมาณน้ำว่าเยอะขนาดไหนเวลาฝนตก
อ๋อ
แล้วไอ้ที่เราทำไว้มันจะรับน้ำได้แค่ไหนเรายังไม่รู้
อ๋อ
ก็ต้องดูจากของจริงอย่างนี้แหละนะ
อันนี้จากปีนี้
อันนี้ใช่ปีนี้
ที่น้ำเยอะ
ใช่
อ๋อมันท่วมขึ้นท่วมหรือว่ามันไหลผ่านยังไง
อ๋ออันนี้เป็นน้ำไหลผ่าน
อ๋อ
น้ำไม่ได้ท่วมแต่ไหลผ่านคือไหลมาจากที่สูงอ่ะ
ครับผม
แล้วก็มาลงตรงนี้
ครับ
นี่ตอน ก่อนทำเราไม่รู้ปริมาณน้ำว่ามามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ทำคลองดักไว้แล้วนะแต่มันล้นคลอง
อืม
เนี่ยทำคลองดักไว้นี่
ครับ อันนี้ถ้าวิธีแก้ลุงต้องแก้ยังไง
ทำ ที่แก้ก็ต้อง เปลี่ยนทิศทางน้ำข้างบนด้วยไง
อ๋อ
คือกระจายน้ำให้ไปลงที่อื่นบ้าง
อ๋อ
คือไม่ให้รวมมาที่เดียว
ครับ อืม มันจะมีอย่างนี้ได้ไหมลุงถ้าสมมุติเราทำคลองอ้อมแปลงเรา
ทำคลองอ้อม
ก็คือไม่ให้น้ำจากแปลงอื่นที่สูงกว่าเราอะ ไหลลัด พื้นที่เรา ในลักษณะแบบบ่าเข้ามาแต่เราทำคลอง รอบพื้นที่ แล้วให้น้ำที่จะไหลจาก แปลงอื่นที่สูงกว่าเราเนี่ย ไปตามคลองแล้วอ้อมลงไปผ่านแปลงเราได้เหมือนกัน
อ๋อตอนนี้ก็ทำอยู่นะ
อืม
ก็ทำอยู่แต่
แต่ปริมาณมันมาก
เราฝังท่อใช่
อืม
มันน้ำในพื้นที่เราด้วยไง
อ๋อ
แล้วก็จากของเขาด้วย
แล้วจากฝนด้วย
จากฝนด้วย
อืมครับผม
แต่ส่วนที่มาจากของเราก็คือฝนล้วนๆเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างของชาวบ้านเนี่ยเขาก็ มันจะเป็นน้ำจากในคลอง
ครับ
เพื่อเขาจะกักน้ำมาทำนาอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้มันก็ไหลลงไป ข้างล่างเลยนะ
ใช่ใช่ก็ไหลไปขังอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีนี้พอน้ำ ตามฤดูกาลพอลดปุ๊บมันก็ลดตามด้วยความเป็นทรายไง
อืม ครับผม โอ้ดินทรายนี่ได้ตัวอย่างของลุงชัดเจนมากแปลงนี้
แต่ส่วนอื่นจะไม่เป็นไรเท่าไหร่
ครับ
เพราะทำคลองดักแต่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดรวมน้ำด้วยไงมันก็เลย แต่ก็ดีจะได้มีประสบการณ์
ลุง ลุงมีสระใหญ่ตรงไหนบ้าง
สระใหญ่ก็มีตรงโน้นลูก ตรงนี้
อ๋อตรงนู้นหนึ่งลูก แต่ตรงนี้ที่เป็นรูปหัวใจ
ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวลุงไปดูกัน ลึกกว้างลึกขนาดไหนนะ สระรูปหัวใจเนี่ย
ลึกอยู่ที่4 เมตร
อ๋อ
แต่กว้างนี่ กำหนดไม่ถูกเพราะว่า
ตามสภาพเลยเนาะ
ใช่ใช่
รูปหัวใจ
ช่วงที่แบ็คโฮก็มาแต่งให้มันก็
อ๋อ
กว้างขึ้นอีกเอาดินขึ้นมาทำขอบไง
ครับผม
ต้องเอาดินขึ้นมาทำขอบ
โอ้น้ำใสปิ้งเลย
ตอนแรกทำเสร็จก็ยังไม่มีขอบ
ครับ
แล้วก็ฝนมาพอดีก็พัง
อืม
ก็เลยเอาไมโครช่วงหลังเอาไมโครมาแต่งทำขอบยกขอบมา
อ๋อ
พอน้ำลงไม่ได้มันก็หยุดพังแล้ว
แต่งขอบก็คือยกคันแบบนี้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยกคันเนี่ย
อ๋อครับผม และไอ้โคกน้อยเนี่ยลุงเอาดินจากไหน
โอ้ ดินในนี้เลย
ครับ จะทำเป็นอะไรเป็นกระท่อมหรือเป็นอะไร
อ๋อก็
หรือทำไว้ก่อน
<laughs> ทำไว้ก่อน บางทีเอาไว้นั่งพักผ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือไว้เพราะว่าขึ้นไปแล้วมันมองเห็นได้ไกล มองเห็นบริเวณรอบได้ไกล
ครับ
ก็ไว้เอาไว้คือไปนั่งพักผ่อนดูบรรยากาศรอบๆ
ครับ ตอนนี้ต้นไม้ที่ลุงลงไปบ้างจะเป็นต้นอะไรบ้าง ที่รอบๆพื้นที่
เป็นพวก อินทผลัม
อ๋อ
อยู่มีแต่ก็ไม่เยอะหรอก
กระจาย ครับ ตอนนี้เรื่องการบริหารน้ำน่าจะลงตัวไหมก็คือเริ่มปลูกพืชได้แล้วไหม
ได้แล้วตอนนี้คือได้ข้อมูลแล้วแหละว่า ท่วมแค่ไหน
อ๋อ
จุดอ่อนตรงไหนอะไรเงี้ยรู้มาแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้ก็เหลือแก้ไข
โอ้
ให้จบแล้ว
ครับ
ก็ทีนี้บำรุงดินแล้ว
โอ้ตรงนี้สำคัญนะลุงเนาะ
ใช่
บางที อาจจะลืมกันไปนะเรื่องจุดเนี้ย
ใช่
พอขุดเสร็จแล้วอาจจะต้องคิดแบบลุงด้วย
ก็มันต้องคิดถึงเรื่อง ดินพังทลายก่อนแล้วอันดับแรกกันนะ
อืมใช่ฮะ
ต้องรักษาสภาพพื้นที่ที่ว่าเราขุดไว้ให้มันอยู่ ถึงจะเป็นบ้าง
ครับ
ก็ อย่าให้มันเยอะ
อืม แล้วก็ลักษณะที่ว่าฝนมันจะหลากท่วมเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าปลูกต้นไม้ไปแล้วมันก็เสียหายแน่ๆลุงเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดเราปลูกไปแล้วปุ๊บ น้ำท่วมมันก็ตายอยู่ดี
ใช่ครับ
เราก็เสียต้นพันธุ์ฟรี
ใช่
เสียเวลาอีก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราศึกษาพื้นที่มันแน่นอนอ่ะ คือทำทีเดียว
ลุงขุด
ช้าหน่อย
ครับ ลุงขุดปีไหนนะ
ปี เพิ่งจะได้ปีกว่าๆเนาะ
ปีกว่าเข้าปี ปีกว่า
จำได้ว่าขุดวันที่25กรกฎาคม
ครับ
ขุดจบก็7สิงหา
ปี63
ปีใช่ใช่63
อ๋อ ลุงพาไปดูทางไหนอีก ได้เดินคุยไปด้วยได้เก็บเล็กเก็บน้อยประสบการณ์นะนี่
อ๋อไปดูข้างหน้ากันอะ
คือได้คุยกับคนที่ลงมือทำมาก่อนนะลุงมันจะได้เก็บเล็กเก็บน้อยได้ไง
อ๋อครับ
ที่เคล็ดลับแปลงต่างคนทำที่หลังจะผิดพลาดน้อย เพราะเราผิดพลาดให้แล้ว
<laughs> ใช่ เราเก็บประสบการณ์ให้ก่อน <laughs> ยอมเจ็บตัว
ใช่ เจ็บ <laughs> แต่นี่ลุงก็ดู YouTube เยอะใช่ไหม
<laughs> ดู
เออ
เพราะว่าเรา
ดูเยอะแต่ว่ามาทำจริงนี่เป็นไงลุง
มัน บางที่ก็ไม่เหมือนไงบางที่ก็
อ่า
สภาพพื้นที่มันก็ต่างกันน่ะ
ครับ
นะ
อืม
บางทีแบบว่าไปดูเขาอยู่บนที่สูงอะไรเงี้ย
อืม
ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินพังก็
น้อย
น้อยใช่
แต่ของลุงจะให้เห็นนะฮะพี่น้องที่ดูเนี่ย ซ้ายจัดๆเลยนะครับพื้นที่นครนายก อันนี้ตำบลศรีกะอาง
<laughs> เนี่ยทรายเลยแหละ
ซ้ายแท้เลย
<laughs> เนี่ย อนาคตก็คงต้องฝังท่อแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ
ฝังท่อให้ถึงกัน
อือฮึ
แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงบ่อนู้นด้วย
ครับผม
อนาคตกะว่าปีหน้าเนี่ยฝัง ให้พ้นฝนนี้ไปก่อน
ครับ แล้วมันทรายทั้งแปลงมากๆเลย
ใช่ ทรายชัดๆเลยเนี่ย
สุดๆ พวกถนนรอบพื้นที่นี่ก็เกิดจากขุดบ่อแล้วมาแต่งใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีต้องทอยดินไหมลุง
ทอยดินก็มีส่วนหน้า ถมเอาไปถมเป็นที่นานี่แหละแต่ก็ขุดเอาดินตรงเนี้ยไปถม
ครับ อืม อืม ลักษณะความเป็นโค้งเว้าความเป็นบ่ออะไรลุง ต้องการเยอะไหมหรือว่าตามสภาพพื้นที่
หมายถึงว่า
เนี่ยที่ขุดโค้งๆนิดเล็กน้อยนี่
อ๋อ
ลุงดีไซน์ให้เขาทำให้
ใช่ใช่ บ่อนี้พอดีหลานเขาชอบมิกกี้เมาส์ไง
อ๋อ นี่เป็นมิกกี้เมาส์นะฮะเนี่ย
เราก็ขุดตามใจหลานนั่นแหละ
แต่ที่ประเด็นคือจะเป็นรูปอะไรก็ตามแต่คุณต้องเตรียมมือเรื่องเตรียมรับมือเรื่องดินสไลด์เนาะ
ใช่ อันนี้อันดับแรกเลยแหละ
ครับโอ้คันก็กว้างนะลุงเนี่ยดิที่จะปลูก
อัน
ต้นไม้ได้เยอะเลย
ใช่ใช่ก็คันนี้ก็มีตรงก็จะเป็นที่ถมไงที่ถมติดถนนเลย
ครับ
อันนี้จะติดถนน หญ้ารกหน่อย
พวกกฐินนี่มันขึ้นเอง
อันนี้ขึ้นธรรมชาติเลย
แล้วปล่อยมันเลยเนาะ
ก็ปล่อยเลยนะ เพียงแต่ว่าเรามาตัดกิ่งข้างล่างขึ้นไป
อ๋อ
ตัดแต่งให้มันโปร่งนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือตัดหญ้ายังตัดไม่เสร็จเลย
โอ้ แต่ลุงเห็นว่ามีงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือยังไม่ได้ลงกระแปลงเกษตรแบบทั้งวันแบบ100%
ลงเช้าก็เย็น กลางวันก็ ยังแดดร้อนงี้ก็ต้องเข้าร่มแล้ว
ครับ
ก็ไปนั่งซ่อมวิทยุรับส่ง
อ๋อ ครับ
จะเดินไปทางถนนนะ
ไปดูฮะลง
เดินลุยป่าเนี่ยนี่ละป่านี่ละ
นี่ป่าธรรมชาติ เออมันขึ้นได้ดีกับดินทรายด้วยนะลุงกฐินเนี่ย
ใช่ใช่ แล้วงามดีด้วยดิ
แถวปทุมที่สวนผมก็ดินเหนียวก็ขึ้นได้ดี เออดินทรายก็ดี
แต่น้ำท่วมก็ไม่ตายนะ
อืม
กฐินน่ะ
ไม่ต้องรดน้ำด้วยนะนี่
ไม่ต้องเลย ไม่คอยตัดหญ้าอย่างเดียวเลย
ครับ ตอนนี้มันชนะแล้ว
<laughs>
มันไม่กลัวยาก
เนี่ยด้านนี้ก็ติดถนนเส้น โรงเรียนเตรียมทหาร
ก็จะมีคลอง
มีคลองเลาะถนน
แน่ของลุงมาถึงถนนดำนี่เลยนะ
ฮะ
เขตแดนมาถึงนี่เลย
ใช่ใช่ อันนี้ก็เนี่ยตามที่นี้เลย
ครับผม
แต่ตรงนี้แค่ไร่เดียว
ที่เอาดินมาถมตรงนี้ก็เพื่อจะสร้างป่า
ใช่ใช่ สร้างป่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็ปลูกต้นไม้ที่เราอยากจะปลูกแซมไปด้วย ตอนนี้ก็ให้ไม้ธรรมชาติขึ้นไปก่อน
ครับ ไม้ที่ลุงเตรียมไว้ในใจคืออะไรครับ
ก็มีพวกไผ่พวก แต่ไผ่นี่ก็อยากปลูก
ครับ พวกยางนาอะไรเงี้ยสนใจไหมฮะ
ยางนาด้วย
โอ้โห ครับผม
โอ้นี่ลงทีนะ
ตอนนี้ของลุงก็ถือการบริหารน้ำรู้ทิศทางแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เตรียมรับมือได้
ใช่ใช่
จากนี้จะทยอยปลูกต้นไม้แล้ว
คือจะแก้ไขตรงที่ ตรงดินพังก่อนแล้วก็
ครับ
ทีนี้ก็ลงมือลงไม้ ลงต้นไม้ที่เราต้องการเลย
ลุงแล้วถ้าถามจริงว่าดินทรายนี่มันเหมาะที่จะขุดโคกหนองนาไหมครับ
ผมว่าไม่น่าเลือกนะ
ไม่น่าเลย
มันอยู่ที่คนทำมากกว่า
อ่าฮะ
นะ
อ่า
เพราะว่าเราเลือกไม่ได้เนี่ยว่าเราจะต้องมีดินอะไรอ่ะ
อ่า
คือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ว่าเรามีที่อยู่อ่ะ
อ่า
ถ้าเกิด มีที่เป็นทรายแล้วไม่ทำอะไรเลยมันก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่ะ
แต่บางคนอาจจะ ไม่ได้ขุดโค้งเว้าเยอะไง
อ๋อ อันนี้ก็ตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยตามชอบ
<laughs> ใช่
แต่ถ้าคุณขุดโค้งเว้าแล้วคุณต้องจัดคุณต้องรู้ว่ามันจะมีปัญหาดินพัง
ใช่ต้องทำใจไว้
คุณต้องเตรียมรับมือให้ได้
ต้องหาทางแก้ไขนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า ควรจะหาทางป้องกันไว้ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะมาแก้ไขนะ
ใช่ใช่
หาทางป้องกันก่อน
อืม ป้องกันก็อย่างที่ลุงทำมันเนาะขุดขอบบ่อ
ใช่
เราเดินฝั่ง
ขุด คลองดักน้ำ
ครับ
ไม่ให้น้ำลงไปในบ่อโดยตรง
ครับผม
ถ้าลงได้โดยตรงก็คือ ดินสไลด์แหละ
ครับ
นี่ตรงนี้ก็ต่ำไปหน่อยตะไคร้แย่เลย
อืม
ยังไม่รู้ฟื้นป่ะเนาะ ได้ศึกษาในตัวแล้วว่าน้ำท่วมตะไคร้แล้วเป็นไงฟื้นป่ะ
ตาย
จะมีช่วงนี้ฮะอันนี้ไม่รู้ตายป่ะ
อันนี้น่าจะไม่รู้ต้องดูว่าเขาจะฟื้นไหวไหมน่าจะอาจจะไหวนะ
นั่นเด นะ
มันท่วมกี่วันนะตอนท่วม
ท่วมอยู่มาสักน่าจะได้เดือนหนึ่ง
ต้องลองดูครับ
แล้วพวกนี้ก็รอด
ตอนดู YouTube คนบางทีก็มองโลกสวยนะลุง คือมองของเขาอะสวยแต่พอมาทำจริงแล้ว <laughs> ของตัวเอง
คือถ้าดู
เฮ้ย มัน ต้องระวังนะนี่
ถ้ายังไม่ลงมือทำมันก็ยังไม่รู้ปัญหาไง
ฮะ
เพราะว่าแต่ละที่ปัญหาคงไม่เหมือนกันหรอกเนาะ
ใช่ครับ
ปัญหาก็แตกต่างกันไปทีนี้ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงฮะ
แต่ที่ลุงบอกเนาะต้องป้องกันก่อน
ใช่ใช่ต้องป้องกันไว้ก่อน
ครับ
แล้ว จนมั่นใจถึงจะลงต้นไม้
แต่7 ไร่7 ไร่นี่ก็กว้างเหมือนกันเนาะลุงเนาะ
กว้าง
ตอนเดินไม่เท่าไหร่แต่ตอนตัดหญ้า
ใช่ตอนตัดหญ้านะ
ลุงสะพายเครื่องตัดหญ้าเหรอ
ใช่ใช่
โอ้แต่ขยันตัดหญ้านะเนี่ยหญ้าเตียนอยู่
อันนี้เพิ่งตัดเมื่อเช้า
อืม ครับผม
ถ้ามองมาแล้วลกตาก็มันก็ไม่มีความสุขกันเนาะ ทำแล้วมันก็ต้องให้
ครับ แล้วรั้วนี่จะทำไหมฮะรั้ว
รั้วคงไม่ทำ เพราะว่า แต่ผมว่าส่วนมากเขาก็ไม่ทำมั้ง เนาะ
ก็มีทำบ้างไม่ทำบ้างฮะแล้วแต่บ้าน
เหรอ แต่นี่ว่าเรามีเพื่อนบ้านที่ดีแล้วอ่ะ ว่ารั้วก็ไม่จำเป็นหรอก
ครับ
เนาะ
จากนาดักนาล้วนๆเลยนะนาล้วน
<laughs> แต่ก่อนจะเป็นพื้นนาเรียบ
มีความสุขไหมลุงได้อยู่กับเกษตรอะ
ๆผมว่ามันสงบดีนะ
ครับ
มันสงบดีแล้วก็ มันก็มีความสุขกันแหละสรุปแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่า คนถ้าไม่อยู่กับความสุขก็คงอยู่ไม่ได้นานหรอก
ใช่ครับ แต่ถ้าซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ลุงก็จะอยู่กับสารตะกั่วเนาะ
ใช่ใช่
บัตรกรีอะไรพวกนี้
ใช่
นี่ก็เขตแดนมาถึงนี่
เนี่ยแต่สุดเนี่ย
คลองลุงนี่รอบที่เลย
นะก็เกือบรอบไปถึงทุ่ง แต่ส่วนมากไม้อะไรยังไม่ได้ลง
ครับ
จนกว่าจะแน่ใจ
อืม
แต่ช่วงนี้แถบนี้แน่ใจหมดแล้วเพราะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ครับ
จะมีแค่ช่วงทางท้ายที่ดูเมื่อกี้
ตรงนี้มันสูงใช่ไหมฮะ
ตรงนี้สูง
น้ำก็เริ่มอยู่หมดแล้วนะฮะ
น้ำไม่อยู่แล้วคลองพอดีไม่ได้ตัดหญ้าเลยมองไม่เห็น
ครับ ขุดคลองขอบบ่อทุกขอบบ่อไปได้จะดีมากเลย
ใช่ใช่ เนี่ยดักอย่างเงี้ยมองเห็นชัดว่าขุดไว้
เนี่ยขอบบ่อแบบนี้นะ
ใช่
อันนี้คือจะเก็บปัญหาเรื่องดินพังได้หมด
ดินใช่
โหแต่วิวทิวทัศน์สวยลง วิวแถวนครนายกเนี่ย
พอดีมองเห็น ภูเขาด้วย
ครับผม
มีต้นตาล
ครับ อันนี้เขตแดนกับพี่โอม
ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี้ ต้นไม้บังไม่รู้จักกันเนาะ
มัน คล้ายๆกับว่า มองไม่เห็นกันอ่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วลุง
พอ
คิดเห็นประการใดเนี่ยมีวัยรุ่นคนหนุ่มสาวหันมาทำเกษตรเยอะเลยนะ
ผมว่าดีนะ ดีมากเลยแหละ
ครับ มันพอจะมาถูกทางไหมลุงจากประสบการณ์ลงมา
ก็คิดว่าถูกทาง อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายอย่างน้อยก็มีความสุขกับการทำงานเนี่ย
ครับผม
ถึง อย่างฝึกความอดทนเราด้วยไง
ครับ
<laughs> ฝึกความอดทนด้วย
ครับ
บางทีมีปัญหามาให้เราคิด แก้ไข ดีกว่านั่งเฉยๆหายใจทิ้งไม่ได้ทำอะไร
ครับ นี่ก็เดี๋ยวทำไว้ให้ลูกหลานเนาะ ลูกหลานมีใครสนใจบ้างไหม
ก็ ลูกหลาน <laughs> ลูกหลานนี่มันก็ ตัวอย่างจากเราอะนะ ถ้าเราทำตัวอย่างให้มัน แต่ไม่รู้นะเพราะว่า ผมว่าวัยของคนน่ะ
ครับ
มันก็จะเริ่มเปลี่ยนนิสัยคนนะ
ครับ
เพราะว่า อย่างสมัยก่อนเราก็ไม่เคยสนใจอย่างนี้หรอก แต่พออายุ มากๆขึ้นก็ชัก เริ่มหันมาหา ทางการเกษตรอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทีนี้ลูกหลานนี่มันก็น่าจะตามมาเราอะตามเรามานะ
แต่ก็ยังทันอยู่ครับลุง
ใช่
60กว่าเนาะทันอยู่
60 62
ครับผม ลุงมีกำลังใจข้อคิดอะไรให้ลูกหลานๆบ้างไหมครับที่จะเดินตามแนวทางแบบนี้
หมายถึงข้อคิดในเรื่องนี้เหรอ
ครับ หรือให้กำลังใจ คนที่จะมุ่งหน้ามาทิศทางนี้ครับ
อ๋อ เพราะว่าทำหนองนานี่ก็ อยู่กับแหล่งอาหารที่เราจะต้องกินทุกวันนะ แล้วก็อย่างส่วนมากจะพึ่งพาตัวเองได้ทั้งหมด
ครับ
ตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากไง มีพร้อมอยากกินอะไรก็มีพร้อมเงี้ย
ครับ อืม
คือทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมามันก็ต้องอยู่ที่เราทำด้วยนะ
ครับ
นอนอยู่เฉยๆจะให้ต้นไม้ เกิดเองโตเองก็คงไม่ได้นะ <laughs> มันต้องลงมือทำ แต่จะช้าหรือเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมเราด้วย
ครับผม
ขึ้นอยู่กำลังเรานะ
ครับ
แต่ข้อสำคัญขึ้นอยู่ที่อายุ <laughs> ถ้ายังเป็นหนุ่มอยู่ก็ไวอะ
ครับ
อย่างโอ้เวียฟึดฟึดเลย
ครับผม ของลุงก็ยังไวอยู่ยังทันอยู่ครับ
ยังคิดว่ายังพอได้อีกหลายปีนะ
ครับผม ใช้เครื่องจักรช่วยครับผม
ก็ ใช้เครื่องจักรช่วย
ครับ
ลำพังเฉพาะกำลังเราเนี่ยคงไม่ไหวอะดู ถ้ามีเครื่องจักรช่วยนี่ก็ เคยแบบ ผ่อนแรงได้หน่อย
ครับ เอาลุงให้มาให้กำลังใจนะครับผมสู้ต่อไป
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย